สวัสดีครับ นะครับนี่มีพี่น้อง ทุกท่านนะครับผม <coughs> นี้เรามา มีเมนูมาฝากนะครับเมนู เลยนะ ตั๊กแตน คั่วนะครับอ่าโบราณเนาะนะครับเนาะ ตั๊กแตนนะครับ นะเรามาครับพี่น้อง ตั๊กแตนเอ่อ เลี้ยงเนาะนะครับตั๊กแตนเลี้ยง ตั๊กแตนเลี้ยงไว้นะครับ นี่เป็นนักคั่ว โบราณเนาะ นะครับ ตั๊กแตนสูตรโบราณนะครับก็ใช้ เอ่อผงชูรสครับใส่เกลือเนาะ แล้วก็ น้ำปลานิดหน่อยเนาะนะครับพี่น้อง แซ่บๆนะครับหอม <laughs> อ่า โอ้ เป็นแต่แซ่บแท้ ตั๊กแตนคั่วโบราณเราจะคั่วประมาณกี่นาทีครับ ห้า ถึงห้านาที <laughs> โอ้หอมครับใช้ใบเตยตะไคร้นะครับ ใช้เกลือ อ่า แล้วก็ผงชูรสนะครับน้ำปลาจังหน่อยป่ะครับน้ำปลาเนาะ อ่าตอนใกล้จะสุกเราค่อยใส่น้ำปลานะครับ นี่เราจะคั่วไปก่อนให้มัน ก่อนนะครับ
ตอนนั้น เราตอนสุกแล้วนะอะไรนะ
หอมครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง ลองไปทำแล้วก็ทานดูนะครับ ตั๊กแตนคั่ว สูตรโบราณนะครับ ทำไม่ยากนะครับ เกลือ ผงชูรสน้ำปลาเนาะนะครับ แซ่บครับหอมหอม <laughs> หอมแซ่บครับ อ่า นี่ก่อนเนาะนะครับ มีเมนูฝากไปทำนี้ก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยว รับชมผมจะมีคลิปอะไรมาฝากนะครับ กับข้าวอะไรมาฝากเนาะนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ นะครับนี่มีพี่น้อง ทุกท่านนะครับผม <coughs> นี้เรามา มีเมนูมาฝากนะครับเมนู เลยนะ ตั๊กแตน คั่วนะครับอ่าโบราณเนาะนะครับเนาะ ตั๊กแตนนะครับ นะเรามาครับพี่น้อง ตั๊กแตนเอ่อ เลี้ยงเนาะนะครับตั๊กแตนเลี้ยง ตั๊กแตนเลี้ยงไว้นะครับ นี่สิมาคั่วสูตรโบราณเนาะ นะครับ ตั๊กแตนสูตรโบราณนะครับก็ใส่ เอ่อผงชูรสครับใส่เกลือเนาะ แล้วก็ น้ำปลาจักหน่อยเนาะนะครับเนาะ แซ่บๆนะครับหอม <laughs> อ่า โอ้ ก็จะแซ่บแท้ ตั๊กแตนคั่วสูตรโบราณเราจะคั่วประมาณกี่นาทีครับ ห้า ห้านาที <laughs> ก็หอมครับใช้ใบเตยตะไคร้นะครับใส่ใส่เกลือ อ่า แล้วก็ผงชูรสนะครับน้ำปลาจักหน่อยป่ะครับน้ำปลาเนาะ อ่าตอนใกล้จะสุกเราค่อยใส่น้ำปลานะครับ นี่เราจะคั่วไปก่อนนะครับให้มันสุกก่อนนะครับ
แล้ว ตอนสุกแล้วเนาะเนาะ
หอมครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง ลองไปทำรับประทานดูนะครับ ตั๊กแตนคั่ว สูตรโบราณนะครับ ทำไม่ยากนะครับ เกลือ ผงชูรสน้ำปลาเนาะนะครับ แซ่บครับหอมหอม <laughs> หอมแซ่บครับ อ่า นี่ก่อนเนาะนะครับ นี่เมนูฝากไปทำนี้ก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยว รับชม มันจะมีคลิปอะไรมาฝากนะครับ กับข้าวอะไรมาฝากเนาะนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ